สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ไอ้เขยมาเขื่อนครับมาเขื่อนมาตึกกุ้งพี่น้อง
แม่เป็นมาดูแล้ว
ทั้งนี้ก็กำลังพาของพาวอันเฮ็ดเป็นเหยื่อพี่ล้อไอพี่น้องเหยื่อล่อครับนี่ครับ
เฮ็ดกับข้าวแรงพุ่นน่ะ
นี่ ใส่มะพร้าวนี่ก็ปมล่อกุ้งเนอะพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ
หลายแล้วเทียนว่าเขาข้าน
เฮ็ด ปมล่อกุ้งเรียบร้อยพี่น้องก็จะไปว่างนะครับ
เขาไว้
ไปลงเพียนเนาะ
อันนี้สอดสอดป่ะนี่
เดี๋ยวไปว่างไปว่างอ่า เงียกุ้งกันครับพี่น้องนี่ครับ ลูกหลานมาตกลงมาเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าลูกมันไป
แม่ยายเยอะ
พี่น้อง เบิ่งครับ
เปิดแฟลช
ได้แล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง
โอ้ย
กุ้งกามกามกุ้งแม่น้ำพี่น้องนี่ครับ
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละครับลักษณะกุ้งกามกามพี่น้องกุ้งแม่น้ำ